น่ารักเกินปุยมุ้ย สัตว์เลี้ยงน่ารักของเหล่าไฮโซ หม่อมหลวงอรดิต สนิทวงศ์ เปิดตัวสมาชิกใหม่ของครอบครัวเป็นน้องไก่พันธุ์ซิลกี้ ที่ตั้งชื่อให้ว่าน้องปุ้มปุ้ย โดยมีพี่เลี้ยงหลักคือลูกสาว นินาสนิทนาถ นอกจากนี้ก็ยังมีไก่แจ้ตัวเล็กน่ารักวิ่งเล่นอยู่ในบ้านอีกด้วย มลลิกา เรืองกิตยา เธอมีทั้งสุนัขพันธุ์ปอมที่ชื่อทอฟฟี่ และสุนัขพันธุ์คอกี้ที่ชื่อสาคู ทั้งยังมีแก๊งลูกๆของสาคูที่มีชื่อน่ารักน่ารักว่าโซบะและปะบัว นอกจากนี้ยังมีน้องหนูชินชิล่าที่ชื่อโทฟุอีกด้วย มลดาพงพาณิชย์ กับสุนัขพันธุ์ปอมที่ชื่อคริสตัล และยังมีอีกตัวชื่อน้องแทมมี่ ชนัดดา พิทยศิริ เพื่อนแก้เหงาของคุณแม่ส้มก็คือน้องสุนัขพันธุ์ปอมตัวนี้ที่ชื่อว่าหมูหยอง ณัฐเศรษฐ์ ภูลทรัพย์มณี เป็นผู้ชายรักสัตว์คนหนึ่งเลยทีเดียว เพราะจะเห็นหนุ่มท็อปกับสุนัขปอมสีขาวที่ชื่อฟรุ้งฟริ้งว่าน้องออเดร ชลิดา เถาชาลี ตันติพิภพ บอกเลยว่าคุณแม่นกหลงน้องอัศวิน แมวลายเสือพันธุ์สกอตติชโฟลด์หนักมาก จารุวรรณ โชติเทวัน เป็นอีกหนึ่งคนที่เลี้ยงน้องหมาหลายตัวและหลากหลายพันธุ์ ส่วนใหญ่จะเลี้ยงไว้ที่บ้านสุขาวดีของคุณพ่อ พิมพ์เลิศใบหยก นอกจากเรื่องแฟชั่นก็มีน้องสุนัขพันธุ์บรัสเซตกิฟฟอนที่มีชื่อขำๆว่าบึ้ง เป็นสิ่งที่เธอสนใจ ชนธิดาอัศวเหม เป็นสาวรักสัตว์ที่กล้าเล่นและเข้ากันได้กับสัตว์หลายๆประเภท แต่ที่เลิฟเป็นพิเศษก็คือแมวไทยลายสลิดทั้งสองตัว หม่อมหลวงพลอยณภัส ลีนุตพงศ์ เดิมทีเลี้ยงสุนัขอยู่สองตัว แต่เมื่อลูกชายขอเลี้ยงหนูแกสบี้ คุณแม่ก็อนุมัติ จนวันนี้เลี้ยงไปเลี้ยงมา ครอบครัวขยายจนกลายเป็นครอบครัวแกสบี้